สวัสดีครับคุณครูทุกท่านครับและผู้ที่สนใจเกี่ยวกับการทำวิดีโอเพื่อการเรียนรู้นะครับในแอปพลิเคชันในมือถือนะครับซึ่งมีชื่อว่าแอปพลิเคชัน CapCut นะครับ ซึ่งใน EP นี้เป็น EP แรกนะครับก็จะขอนำเสนอวิธีการเข้าสู่แอปพลิเคชันและก็ส่วนประกอบของแอปพลิเคชันรวมทั้งการนำเข้าวิดีโอนะครับ อันดับแรกนะครับแอปพลิเคชัน CapCut เมื่อเราติดตั้งแล้วนะครับเขาก็จะมาอยู่ที่ หน้าเดสก์ท็อปของโทรศัพท์มือถือของเรานะครับเป็นรูปกรรไกรสีดำตัวนี้นะครับพร้อมกับตัวหนังสือ CapCut นะครับ ทุกท่านกดเข้าไปเลยนะครับ ก็จะเจอหน้าตาของโปรแกรมประมาณนี้นะครับ หน้าตาของโปรแกรมหน้าแรกก็จะประกอบไปด้วยโปรเจกต์ใหม่ คำว่าโปรเจกต์ใหม่ของท่านใดที่เคยทำหรือเคยใช้งานโปรแกรมแล้วก็จะมี งานเก่าหรือโปรเจกต์ที่เคยทำผ่านมาแล้วอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับ โปรเจกต์ตรงนี้ถ้าเกิดท่าน จะลบทิ้งก็สามารถลบได้นะครับไปที่จุด3จุดด้านขวามือแล้วกดลงไปแล้วก็ ลบได้เลยนะครับ เอาละครับเดี๋ยวสลับการเริ่มต้นงานใหม่ก็คือไปที่คำว่าโปรเจกต์ใหม่นะครับ กดที่คำว่าโปรเจกต์ใหม่ เขาก็จะให้เลือก วิดีโอที่เราเตรียมไว้นะครับ อย่างที่องค์ประกอบในบทนำผมได้แนะนำไปแล้วนะครับวิดีโอตัวแรกที่จะนำเข้ามาสู่ แอปพลิเคชันก็คือวิดีโอที่เป็น background คุณครู เลือกวิดีโอที่คุณครูโหลดไว้นะครับ ในวิดีโอในอัลบั้มวิดีโอของครูผมเลือกตัวนี้นะครับ ผมเลือกวิดีโอ background ตัวนี้เสร็จแล้วผมไปคลิกที่คำว่าเพิ่ม วิดีโอตัวนี้ก็จะเข้ามาอยู่ในไทม์ไลน์ของ ไทม์ไลน์วิดีโอตัวแรกนะครับขอแนะนำส่วนประกอบของโปรแกรมนิดหนึ่งนะครับ ขออภัยถ้าเกิดพูดสลับกันระหว่างโปรแกรมกับแอปพลิเคชันนะครับ องค์ประกอบของแอปพลิเคชันส่วนแรกคือส่วนบนสุดนะครับส่วนที่เป็นมอนิเตอร์ตัวนี้นะครับเป็นส่วนที่ preview การทำงานของตัวโปรแกรมให้เห็น นะครับทุกอย่างจะโผล่ที่ มอนิเตอร์ตัวนี้นะครับ ส่วนที่2เลื่อนลงมาคือส่วนที่เป็น status บอกเวลาคลิปเวลา คลิปทั้งหมดแล้วก็เวลาที่ทำงานไปนะครับ เห็นไหมครับตัวเลขเวลาก็จะไหลไปว่าเราทำที่เวลาเท่าไหร่นะครับ ปุ่มเล่นนะครับตรงนี้ปุ่ม play กดหนึ่งครั้งก็เล่นกดอีกครั้งก็หยุดนะครับ ปุ่มย้อนกลับ แล้วก็ปุ่มเดินหน้า เวลาเรามีปัญหาเราก็ใช้ปุ่มนี้ในการย้อนกลับเดินหน้าได้นะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนไทม์ไลน์วิดีโอและไทม์ไลน์เสียงนะครับ ไทม์ไลน์เสียงถูกซ่อนอยู่นะครับยังไม่ได้โผล่ขึ้นมานะครับ เอาด้านล่างสุดจะเป็นเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆของแอปพลิเคชัน CapCut นะครับ มีค่อนข้างจะเยอะพอสมควรนะครับเดี๋ยวเราจะ เรียนรู้ใน EP ต่อไปนะครับ ครับในส่วนแรกในวันนี้ก็คือการนำเข้าวิดีโอ ตอนนี้เรานำเข้าวิดีโอมาแล้วหนึ่งอย่างคือ background นะครับซึ่งตามบทนำที่ผมได้กล่าวไว้นะครับส่วนประกอบของ วิดีโอที่เราจะทำในวันนี้มีประมาณ 5-6 อย่างนะครับส่วนแรกคือ background ส่วนนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมานำเข้าวิดีโอส่วนที่ 2 ก็คือส่วนที่เป็นรูปคุณครูนะครับที่เราได้อัดวิดีโอไว้แล้วนะครับ วิธีการมีดังต่อไปนี้นะครับ คุณครูเลือก มาที่ เครื่องมือที่มีคำว่า overlay ตัวนี้นะครับ กดลงไป1ครั้งนะครับจะมีเครื่องหมายบวก overlay เพิ่มขึ้นมานะครับก็กดลงไปที่เครื่องหมายบวก overlay ไปเลือกวิดีโอที่คุณครูเตรียมไว้นะครับ ผมเลือกตัวนี้นะครับ สมมติว่าผมเตรียมวิดีโอตัวนี้ของผมไว้ผมเลือกตัวนี้แล้วก็ผมไปกดเพิ่ม วิดีโอของคุณครูก็จะมี2ไทม์ไลน์แล้วนะครับเป็นไทม์ไลน์ที่เป็น background ถูกซ่อนอยู่ ด้านบนสุดแต่ถูกด้านล่างทับอยู่นะครับ ส่วนที่2คือวิดีโอที่เป็นรูปคุณครู ในการพูดนะครับ จะทำงานกับ วิดีโอตัวไหนก็ให้คลิกตัวนั้นก่อน นะครับตอนนี้ผมจะทำงานกับวิดีโอตัวที่ เป็นรูปของคุณครูนะครับผมก็เอามือมากดที่รูป ไทม์ไลน์ของวิดีโอตัวนี้ก็จะมีเส้นสีขาวๆโผล่ขึ้นมา เพื่อแสดงว่า ตีกรอบให้รู้ว่ากำลังทำงานอยู่กับวิดีโอชิ้นนี้อยู่นะครับถ้าเอาไปกดที่ ไทม์ไลน์ของวิดีโอ background ก็เป็น วิดีโอตัวนี้นะครับ ผมเอาเมาส์เอามือมากดที่ไทม์ไลน์ของวิดีโอ ที่เป็นวิดีโอ ของคุณครูนะครับเสร็จแล้ว เมื่อคุณครูกดแล้วเนี่ย ตรงมอนิเตอร์ตรงนี้ก็จะสามารถทำงานควบคู่กันไปด้วยได้ด้วยโดยการใช้นิ้ว2นิ้ว ในการ ย่อหรือขยาย นะครับย่อหรือขยาย ย้ายตำแหน่ง ที่อยู่ได้ นะครับใช้นิ้วลาก การย่อขยายก็ใช้2นิ้วส่วนการลากตำแหน่งก็ใช้นิ้วเดียวนะครับ ลากไปเลยนะครับ ผมจะเอามาไว้ตรงนี้แล้วกัน ครับ จะเห็นได้ว่าวิดีโอที่เป็นรูปคุณครู จะไป ปิดทับวิดีโอที่เป็น background นะครับ ก็จะมองไม่เห็น background ครับ ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาจัดการวิดีโอที่เป็นรูปคุณครู เพื่อที่จะลบพื้นหลัง background ตัวนี้ออก นะครับ ลบพื้นหลังตัวนี้ออกเพื่อจะให้มองเห็น background ด้านหลังวิดีโอ background ด้านหลังนะครับวิธีการก็คือคุณครูอย่าลืมว่า คุณครูจะทำอันไหนคุณครูต้องคลิก ที่ไทม์ไลน์ของตัวนั้นนะครับ ผมกดที่ไทม์ไลน์ของคุณครูเสร็จแล้วผมก็ มาดูที่เมนูข้างล่าง เลื่อนไปหาเมนูที่มีคำว่าลบพื้นหลังออก แล้วกดลงไป1ครั้ง แอปพลิเคชันเขาก็กำลังทำงานอยู่เห็นไหมครับ พอเขาเริ่มทำงานเขาก็จะเริ่มลบพื้นหลังออก พื้นหลังของคุณครูที่เป็นสีขาวก็จะหายไปนะครับ และก็จะโผล่พื้นหลังที่เราซ่อนไว้อยู่ก็คือพื้นหลังที่เป็นวิดีโอ background ลองเล่นดูนะครับการเล่นนะครับสามารถกด play ได้เลยส่วนการเคลื่อนตำแหน่งของ ไทม์ไลน์คุณครูใช้นิ้วกดค้างแล้วก็ลากเลยนะครับกดแล้วก็ลากเลยนะครับแตะแล้วก็ลากนะครับ เราก็จะเลื่อนไปตามตำแหน่งที่เราต้องการนะครับ การย่อขยายไทม์ไลน์เหมือนกันนะครับใช้2นิ้วในการ ถ่างออกแล้วก็หุบเข้านะครับก็จะย่อขยายไทม์ไลน์ได้ นี่นะครับเห็นไหมครับนี่คือการย่อขยายไทม์ไลน์ใช้2นิ้ว ในการหุบเข้า แล้วก็ ถ่างออกนะครับ ใน EP นี้เราได้เรื่องอย่างแรกก็คือเรื่อง รู้จักหน้าตาของแอปพลิเคชันอย่างที่2คือการนำวิดีโอเข้ามา อย่างตัวแอปพลิเคชันนะครับก็คือตอนนี้ผมนำเข้ามา2 track คือ track ที่เป็น background กับ track ที่เป็น overlay นะครับและอย่างที่3คือตัดพื้นหลังของ ภาพคุณครูนะครับ เอาละครับเดี๋ยวสำหรับ EP นี้ก็เพื่อให้เกิดความเข้าใจก็จะนำเสนอสั้นๆไว้แค่นี้นะครับพบกันใหม่ EP ต่อไปครับ